สวัสดีค่ะ มาพบกันในวิชาสังคมนะคะ วันนี้เราจะเรียนหน่วยที่หนึ่งศาสนาน่ารู้หนังสือสังคมเล่มนี้นะคะ ในเรื่องที่สามการทำความดีค่ะ อ่ะ มาดูแบบอย่างของการทำความดีนะคะ ศาสนาทุกศาสนามีจุดประสงค์ให้ทุกคนทำความดี แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยละเว้นการทำชั่ว ให้สามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข การเป็นคนดีเนี่ยสามารถยึดตามคำสอนโดยมีแบบอย่างจากพระศาสดา หรือสาวกผู้ปฏิบัติตามคำสอนค่ะ แบบอย่างในพระในพระพุทธศาสนาศึกษาจาก หนึ่ง พุทธสาวก เป็นผู้ปฏิบัติตามคำสอนในสมัยพุทธกาลมีสาวกหลายคนเป็นแบบอย่างในการทำความดีเช่น สามเณรราหุล สาวกคือสามเณรราหุลกันนะคะ พระราหุลเนี่ยเป็นพระโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะกับพระนางยโสธรา เมื่อพระชนมายุเจ็ดพรรษา พระพุทธเจ้าให้พระสารีบุตรเป็นผู้บรรพชาราหุลเป็นสามเณรรูปแรก ในพระพุทธศาสนา สามเณรราหุลตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระอุปัชฌาย์และพระศาสดา เป็นผู้มีความใฝ่รู้ขยันหมั่นเพียร จึงได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เลิศในทางฝ่ายการศึกษา เมื่อสามเณรราหุลมีอายุครบ ยี่สิบ พรรษา ได้อุปสมบทเป็นภิกษุ และได้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ คุณธรรมของสามเณรราหุลที่ควรนำมาเป็นแบบอย่างนะคะ อ่ะ เรามาดูกัน มีความอดทน ความขยันหมั่นเพียร ความใฝ่รู้ ใฝ่เรียน การเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายนะคะ การมีความอดทนเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ไปในที่ต่างๆ โดยไม่ย่อท้อนะคะ ในด้านมีความขยันหมั่นเพียรนะคะ ก็ได้ตั้งใจศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน ก็ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยและปฏิบัติด้วยความเพียร เป็นผู้ว่านอนสอนง่ายนะคะ เมื่อพระอาจารย์สั่งสอนสิ่งใดก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดค่ะ อ่ะ อันนี้คือแบบอย่างการทำความดี พุทธสาวกนะคะ ก็คือสามเณรราหุลนะคะ Keyword ข้อที่หนึ่งเป็นพุทธสาวกแบบอย่างที่ดี ข้อที่สองก็คือชาดกนะคะ ชาดกเป็นเรื่องราวอดีตชาติของพระพุทธเจ้านำมาประกอบการสั่งสอนหลักธรรมเพื่อความเข้าใจนำเนื้อหาในชาดก มีข้อคิดคติสอนใจมาใช้แบบอย่างในการดำเนินชีวิตเช่นวรุณชาดก วานรินทชาดกนะคะเรามาดูแบบอย่างของวรุณชาดกก่อน นะคะ อ่า มาดูวรุณชาดกนะคะ อ่า เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภิกษุรูปหนึ่งชื่อกุดุมพิกะบุตติ สะเถระนะคะเป็นผู้ที่มีความเกียจคร้านแต่เมื่อเห็นภิกษุรูปอื่นบรรลุธรรมก็อยากบรรลุธรรมบ้างจึงได้เร่งปฏิบัติธรรมไม่ยอมหลับนอนตกดึกยืนพิงกระดานแล้วเผลอหลับไปพอพลิกตัวก็ล้มจนขาหักเมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบจึงได้ตรัสเล่าวรุณชาดกวรุณชาดกว่านะคะ อ่ะหนูมาดูรูปด้านบนนะคะด้าน ซ้ายมือนะคะ เป็นรูปเกี่ยวกับในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าเกิดเป็นอาจารย์สอนชายหนุ่มห้าร้อยคนนะคะต่อไปมาดูรูปด้านบนนะคะขวามือบ้างเป็นรูป วันหนึ่งชายหนุ่มเหล่านั้นไปเก็บฟืนในป่าชายหนุ่มผู้เกียจคร้านเห็นต้นกลุ่มบกใหญ่คิดว่าเป็นต้นไม้แห้ง ไม่ต้องเข้าไปหาฟืนในป่าแล้วจึงนอนหลับอยู่ที่โคนต้นกลุ่มบกใหญ่นั้นนะคะอ่ะต่อไปมาดูรูปร่างต่อนะคะฝ่ายเพื่อนๆเมื่อเก็บฟืนได้แล้วจึงปลุกชายหนุ่มผู้เกียจคร้านให้ตื่นขึ้นเขาตกใจรีบลุกขึ้นและกระชากกิ่งกลุ่มบกใหญ่จนทำให้กิ่งไม้ดีดตาข้างหนึ่งของเขาแตก เขาเอามือกุมตาไว้แล้วหักกิ่งไม้สดมาเป็นฟืนเช้ามืดวันรุ่งขึ้นคนรับใช้นำกิ่งไม้สดมาก่อไฟทำอาหาร แต่ก่ออย่างไรก็ไม่ติดจนเวลาสายจึงรู้ว่ากิ่งนั้นเป็นไม้สดทำให้ทุกคนไม่ได้รับประทานอาหารเช้าชายหนุ่มทั้งหลายจึงเล่าเรื่องนี้ อ่ะให้อาจารย์ฟังอาจารย์ก็กล่าวตำหนิชายหนุ่มผู้เกียจคร้านว่าไม่รู้จักว่าสิ่งใดควรทำก่อนสิ่งใดควรทำหลังจึงทำให้เกิดผลเสียใช่ไหมคะเพราะความเกียจคร้านนั่นเองนอนหลับเนาะลูกเนาะ อืมเขาให้ไปทำงานไปนอนหลับนะคะอ่ะนิทานเรื่องนี้ก็เลยสอนให้รู้ว่าการไม่รู้จักลำดับความสำคัญของงานว่าสิ่งใดควรทำก่อนสิ่งใดควรทำหลังย่อมทำให้เกิดผลเสียหายได้นะคะนอนหลับแล้วเขาถึงเวลาต้องกลับแล้วยังไม่ได้เก็บฟืนเลยรีบเก็บนะคะไม้ดีดตาเลยเห็นไหม นะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูแบบอย่างที่ดีของชาดกคนที่สองนะคะบ้างก็คือวานรินทชาดกนั่นเองนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพญาวานรที่มีพละกำลังมากได้กระโดดข้ามไปหากินที่เกาะ มีเรื่องราวดังนี้นะคะคุณครูชอบมากเลยเรื่องนี้สนุกมากนะคะ อ่ะ ดูนะคะ ขอโทษทีลูกคุณครูยังไม่เปลี่ยนสไลด์ นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพญาวานรที่มีพละกำลังมากได้กระโดดข้ามไปหากินที่เกาะมีเรื่องราวอ่ะหนูมาดูนะ ครูชอบเรื่องราวเรื่องนี้มากลิงฉลาดเนาะลูกเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่ะรูปด้านบนด้านที่หนึ่งนะคะพญาวานรตัวหนึ่งมีพละกำลังมากชอบกระโดดข้ามไปหากินที่เกาะ วันหนึ่งมีจระเข้มาคอยดักอยู่ระหว่างทางข้ามเพื่อจับพญาวานรกินเมื่อพญาวานรมองเห็นก้อนหินสูงขึ้นผิดปกติจึงสงสัยว่ามีจระเข้มานอนอยู่ บนก้อนหินคอยดักจับตนกิน จึงออกอุบายร้องเรียกก้อนหินสามครั้งเมื่อจระเข้ไม่ร้องตอบพญาวานรจึงกล่าวขึ้นว่า เจ้าก้อนหินเอ้ยทำไมวันนี้เจ้าถึงไม่ร้องตอบเราทุกวันเจ้าจะร้องตอบเรานี่นะอ่ะ ลิง นะฉลาดไหมลูก มาดูรูปล่างบ้างนะคะรูปด้านล่างซ้ายมือเมื่อจระเข้ได้ยินดังนั้นจึงร้องตอบออกไปทำให้พญาวานรรู้ว่าเป็นจระเข้ที่ดักซุ่มอยู่ ด้วยความที่พญาวานรเป็นผู้ฉลาดรู้จักสังเกตว่าโดยธรรมชาติแล้วเมื่อจระเข้อ้าปากตาสองข้างจะหลับลงจึงลวงจระเข้ให้อ้าปากโดยกล่าวว่าท่านจงอ้าปากไว้เราจะกระโดดเข้าปากท่านเองนะคะต่อไปมาดูรูปสุดท้ายนะคะรูปด้านล่างขวามือนะคะเมื่อจระเข้อ้าปากตาทั้งสองข้างก็หลับลงพญาวานรจึงรีบกระโดดจากเกาะไปบนศีรษะ ของจระเข้และกระโดดต่อไปถึงฝั่งอย่างรวดเร็วทำให้รอดพ้นจากความตายมาได้นะคะนิทานเรื่องนี้ก็เลยสอนให้รู้ว่า ผู้ที่มีปัญญาเนี่ยย่อมแก้ปัญหาโดยใช้ปัญญา ซึ่งทำให้ล่วงพ้นจากภัยอันตรายได้นั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้จะมีแบบฝึกหัดนิดเดียวนะคะตอบแค่บรรทัดเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน ห้ายี่สิบหกนะคะ ข้อคำสั่งเขาบอกว่าบุคคลในภาพใดจะเป็นแบบอย่างที่ทำให้จิตใจสงบสามารถเรียนหนังสือได้ดีนะคะอ่าดูภาพนะคะที่หนึ่งเป็นภาพอะไรลูก อืมสวดมนต์ไหว้พระภาพที่สองเป็นภาพอะไรลูกคุณครูถือของใช่ไหมคะถือรูป ภาพที่สามอ่าเพื่อนๆเขานั่งด้วยกันยืมของกันแล้วก็ขอบใจกันนะคะภาพที่สี่ เด็กกำลัง ทิ้งขยะนะคะอ่ะ ถ้าเป็นหนูหนูจะตอบภาพไหนคะเขาถามถึงแบบอย่างที่ทำให้จิตใจสงบนะคะ อ่ะเราก็ต้องตอบ อ่ะภาพที่เท่าไหร่ลูกอ่ะคิดเร็ว คิดเองก่อนลูกอ่ะเดี๋ยวตอบไปเลยนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูขอเฉลยไปเลยไม่ต้องรอ เพราะว่าทำหน้าเดียวหน้ายี่สิบหกแล้วก็ตอบแค่บรรทัดเดียวนะคะอ่ะบุคคลในภาพที่หนึ่งนะคะเพราะอะไรเป็นภาพสวดมนต์ไหว้พระให้หนู เขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะตอบตรงที่มีเส้นประ นะคะจุดๆๆเนี่ย ตอบไปนะคะเอาคำตอบของในกรอบของ สไลด์ของครูเนี่ย สีฟ้าเนี่ยไปตอบว่าบุคคลในภาพที่หนึ่งภาพสวดมนต์ไหว้พระลอกลงไปเลยใน ใส่ลงในหนังสือหน้ายี่สิบหกด้านล่างสุดเลยนะคะนำในกรอบสีฟ้าตัวหนังสือเนี่ยลงไปลอกเลยนะลูกเนาะ อ่ะแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อ่ะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวิชาหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย